สวัสดีครับวันนี้ก็จะพาไปดูวิธีการปูกระเบื้องพื้นกับบ้านสไตล์โมเดิร์นกระเบื้องที่จะใช้ปูในวันนี้ก็จะเป็นแกรนิโต้ขนาด60 คูณ 60 เซนนะครับ ก่อนอื่นเราก็จะต้องทำการเตรียมพื้นผิวหลังจากนั้นเราก็จะทำการผสมปูนขวยหนูสูตรในการผสมปูนขวยหนูเราก็จะใช้สูตรของปูนฉาบ ก็คือปูน1ถังทรายก็อยู่ที่ประมาณ 2.5 ถังน้ำเล็กน้อยถ้าปูนซีเมนต์1ถุง50กิโลเรานำมาตวงก็จะได้ปูนอยู่ที่ประมาณ6ถังดังนั้นทรายก็จะอยู่ที่ประมาณ15ถังแต่สำหรับงานนี้นะครับเราก็จะใส่ทรายอยู่ที่ประมาณ13ถึง15ถังนะครับ วิธีการผสมปูนขวยหนูเราก็จะใส่ทรายลงไปในกระบะก่อนตามด้วยน้ำเล็กน้อยหลังจากนั้นเราถึงจะทำการใส่ปูนลงไปทีหลังใช้จอกคลุกเคล้าให้เข้ากันเมื่อปูนเปลี่ยนสีเราก็สามารถที่จะนำไปใช้งานได้เลยนะครับ จะต้องทำการถ่ายระดับหาระดับความสูงในการปูกระเบื้องระดับความสูงก็จะอยู่ที่ประมาณ5เซนเมื่อได้ระดับแล้วก็ทำการดึงเชือกเอาไว้รดน้ำที่พื้นให้เปียกชุ่มเล็กน้อยแล้วก็ตามด้วยปูนขวยหนูในการปรับระดับพื้นผิว การใช้ปูนขวยหนูในการปรับระดับพื้นผิวความสูงก็จะอยู่ที่ประมาณ3ถึง 3.5 เซนส่วนที่เหลือก็จะใช้ปูนกาวทาที่แผ่นแล้วก็ถึงจะนำมาทำการปู สำหรับวิธีการปรับปูนขวยหนูตัวนี้ก็จะขึ้นอยู่กับเทคนิคของช่างแต่ละคนนะครับบางช่างเขาก็จะปรับแล้วก็ใช้กระเบื้องมาทำการอัดให้ได้แล้วก็ถึงจะทำการปูแต่เทคนิคของช่างดานะครับก็จะใช้เกียงพลาสติกตัวนี้แหละครับอัดให้แน่นแล้วก็ทำการลดน้ำหลังจากนั้นถึงจะนำกระเบื้องมาทำการปู เมื่อปรับระดับพื้นผิวได้ก็ลดน้ำเล็กน้อย สำหรับปูนกาวที่จะทำการทาแผ่นก็ผสมน้ำให้สะอาดตีปั่นให้ข้นนะครับแล้วก็ทิ้งไว้ประมาณ15นาทีถึงจะนำมาทำการใช้งานนำมาทาที่แผ่นกระเบื้องเราก็จะต้องทำการทาให้ทั่วทั้งแผ่นเมื่อทาทั่วทั้งแผ่นเสร็จก็ใช้เกียงหวีปาดหน้าเพื่อให้เป็นร่องสูญญากาศแล้วก็ถึงจะนำไปทำการปู เมื่อเราใช้ปูนกาวทาทั่วทั้งแผ่นก็ใช้เกียงหวีปาดหน้าแล้วก็ทำการเก็บที่มุมเล็กน้อยแล้วก็ถึงจะนำแผ่นกระเบื้องไปทำการปูเวลาปูกระเบื้องเราก็จะค่อยๆวางแผ่นให้เขาอยู่ในระดับแนวเชือกที่เราทำการหาเอาไว้หลังจากนั้นเราก็จะใช้ค้อนยางในการเคาะแต่ถ้าเราไม่มีค้อนยางเราก็อาจจะใช้ด้ามค้อนไม้ตัวนี้เคาะก็ได้เหมือนกันนะครับให้เขาอยู่ในระดับแนวเส้นที่เราทำการหาเอาไว้ แล้วใช้ฟองน้ำจุ่มน้ำบิดน้ำออกให้หมาดๆเช็ดคราบปูนกาวออกให้หมดนะครับ สำหรับลายเชือกเราก็จะให้ขอบกระเบื้องอยู่ในระดับแนวเชือกพอดี การที่ใช้เกียงหวีปาดหน้าปูนให้เป็นร่องสุญญากาศนะครับ ก็จะช่วยให้ปูนกาวซีเมนต์กระจายตัวเต็มแผ่นกระเบื้องได้ดี และก็สิ่งที่สำคัญสามารถที่จะป้องกันกระเบื้องเกิดการหลุดร่อน ป้องกันการเกิดระเบิดของแผ่นกระเบื้องได้ดี เวลาเราปูกระเบื้องแต่ละแถวเสร็จ เราก็จะทำการเก็บขี้ปูนด้านข้างออก แล้วก็ทำการป้ายปูนให้เต็มขอบของกระเบื้อง ตัวนี้ก็สามารถที่จะป้องกันกระเบื้องเกิดการหลุดร่อน ป้องกันเกิดการเสียงดังขอบของกระเบื้อง สำหรับกระเบื้องแกรนิโต้ถือว่าเป็นกระเบื้องตัดขอบ ตัวนี้ก็สามารถที่จะปูร่องชิดได้ตั้งแต่ 0.2 จนถึง 0.5 มิลลิเมตร ถ้าเราปูร่องชิดงานออกมาก็จะดูดีและสวยงามนะครับ จุดเข้ามุมเราก็จะต้องมีการตัดเศษกระเบื้องใส่ การตัดก็อาจจะใช้แท่นในการตัดหรือใช้ลูกหมูในการตัดก็ได้ เมื่อตัดเสร็จนะครับ ก็ทาปูนกาวที่แผ่น เก็บที่มุมเกียงหวีปาดหน้าเป็นร่องสุญญากาศนำแผ่นกระเบื้องไปทำการปูเคาะให้อยู่ในระดับแนวเดียวกัน เรามาดูกันชัดๆนะครับ วัดขนาดเศษเข้ามุมให้ได้ขนาด แล้วก็ใช้แท่นในการตัดกรีด แล้วก็ทำการหัก เขาก็จะแตกแยกออกจากกัน แล้วนำไปทำการทาปูนกาวใช้เกียงหวีปาดหน้าเป็นร่อง แล้วก็นำกระเบื้องไปทำการปูเคาะให้เขาอยู่ในระดับแนวเดียวกันสำหรับทีมงานช่างก็จะเป็นทีมงานของช่างดา เมื่อเราทำการปูกระเบื้องเสร็จจนเต็มพื้นที่เรียบร้อย เราก็จะปล่อยทิ้งให้เกิดการแห้ง หรือว่าเป็นการบ่มกระเบื้องก็อยู่ที่ประมาณ 24-48 ชั่วโมง ตัวนี้ก็จะขึ้นอยู่กับอุณหภูมิภายในห้องด้วย หลังจากนั้นเราก็ถึงจะทำการยาแนวนะครับ ก่อนที่เราจะทำการยาแนวเราก็จะต้องทำความสะอาดร่องของกระเบื้อง ให้ปราศจากพวกเศษดินเศษผงเศษฝุ่นออกให้หมด แล้วก็ทำการผสมกาวยาแนวกับน้ำสะอาดตีปั่นให้ข้นพอดี สำหรับกาวยาแนวเราก็จะต้องเรียกให้ถูกขนาดกับร่องกระเบื้อง ตัวนี้เราปูกระเบื้องเป็นร่องชิด เราก็จะต้องเรียกกาวยาแนวแบบใช้สำหรับร่องชิดนะครับ เมื่อเรายาแนวเสร็จเราก็จะทิ้งให้กาวยาแนวเกิดการเซ็ตตัว แล้วก็จะใช้ฟองน้ำจุ่มน้ำบิดน้ำออกให้หมาดๆเช็ดคราบกาวยาแนวออกให้หมดนะครับ